ดวงอาทิตย์จะปล่อยพลังงานอีก ห้าพัน ล้านปี ก่อนที่มันจะกลายเป็นดาวยักษ์แดง กว่าจะถึงตอนนั้น มนุษย์อาจจะยังคงอยู่ หรือสูญพันธุ์ไปแล้ว เราไม่อาจรู้ได้ ในหนึ่งวินาทีดวงอาทิตย์ปล่อยพลังงาน สามร้อยแปดสิบ ล้าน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 วัตต์ หรือ สามจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบหก ในหนึ่งวินาทีดวงอาทิตย์ สามารถชาร์จมือถือได้ถึง เจ็ดพัน ล้านล้านล้านเครื่อง ชาร์จรถยนต์เทสลาได้ หนึ่งพัน ล้านล้านคัน บ้าน สามร้อยสี่แสนล้านล้านล้านหลัง จะมีพลังงานใช้ฟรีในทุกๆวัน แค่หนึ่งวิของพลังงานดวงอาทิตย์ทั้งหมดที่ถูกปล่อย หากเทียบกับระเบิดนิวเคลียร์ ที่ฮิโรชิมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มันจะเท่ากับระเบิด หก ล้านล้านลูก สรุปง่ายๆ แค่หนึ่งวินาทีของพลังงานดวงอาทิตย์ โลกของเราจะมีพลังงานใช้ฟรี ได้หลายล้านล้านปี และนี่คือพลังงานของดวงอาทิตย์แค่หนึ่งวิ ที่มีผลกับโลกของเราอย่างมาก หากคุณชอบเรื่องอวกาศ โปรดติดตามเรา สนับสนุนเรา ด้วยการซื้อสินค้าอวกาศในตะกร้า ขอบคุณที่รับชมมากๆครับ